แต่นี่เลยเขาจะแต่
อันนี้
ไม่มีอะไรมั่ง
มันมีอันนี้ด้วย
อือหือน่ารักสุดๆอ่ะ
ไปทาเล็บก่อนนะ
อืม ไหน
ไปทาเล็บก่อนนะ
ทาแก้ม
ทาแก้มเหรอ
ค่ะ
ทาแก้มจริงๆนี่
ไหนแก้มอยู่ไหนแก้มอ่ะ ไหนลองทาดูสิ ทาถูกหรือเปล่า แก้มก็คือแก้มนะไหนแก้มอยู่ไหน
แม่ทำเลยสิ
แม่จะล้างออกแล้วเนี่ยของแม่
แม่จะล้างออกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเลยนะโอ้ยเลยเลย
เย็นเย็นเย็น
สุดท้ายเขาจะกินคือเรา
ดูที่
อืมน่ารักสุดๆอ่ะ
โอ้ย
คน ใส่กล่องผม โอ้อย่าไปทากระจกสิคะคุณลูกขา
โอ้โห
ไม่ได้ค่ะเขาไปทาอะไรล่ะ
ลูกก็อยากให้
เอาเช็ดเช็ดให้แม่หน่อย ค่ะโอ้
ไม่ออกเลย
ออกออกอยู่ออกอยู่เช็ดแรง
พี่เจมไม่ไม่ออกอ่ะ
ๆอืมทำไมโอ้โหสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูสิ อืมตัวอะไรอ่ะลูก ตัวอะไรคะ
อะไรอ่ะ อ่ะมันมียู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 ขอแม่หน่อยเนี่ยขอแมวอ่ะ
ขอแมว
เอาไปอุ้ย เอา
เอา
เอาไม่ใช่แมวเอาเกียบตัวนึงเนี่ย
โอ้สามตัวเลยเหรอแม่แมวอ่ะแม่เป็นแมวพี่พลอยเพชรเป็นอะไร
แม่รู้คิดแม่แม่รู้คิด
น้องเพชรเป็นอะไรอ่ะลูก
แมวหาไม่ได้หรอ
ขาจักรแล่ของใครลูกของใคร ของใครเนี่ย
ของแม่
อ๋อของแม่เอาให้แม่ทาสิลูกหนูทาไม่ได้ เอาให้แม่เลยลูกเอาให้แม่เลยโอ้ยไปทาตูดกันไม่ได้ค่ะ
อันนี้ไหม
ไม่ค่ะ
อะไร
ไม่ได้ค่ะ
ฮักฮัก
โอ้ไม่ได้ค่ะ
รัก
ว้าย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 
รักรักกินเลยนะทำยังไงมันมัน
มองนานๆคนสวยต้องมองนาน
มันทำไม่ได้ค่ะ
เอาเอาเอา เอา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 เลยเอา ปิดปิดปิดไว้เลยหนูจะทากระจกไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ
ไม่ต้องขับหนูเลย
มันมันจะขาว
เอาทำเอาทำเอาทำไม่ทำไม่ทำไม่
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
โอ๊ยไอ้ของแม่ โอ้ย
ๆไม่เป็นหรอมาเลย
โอ้ยทียอ
พลอยนอนรอบพลอยแต่พี่ก็ตื่นตื่นแล้วตื่นเลย หน่อยเดียวเอง
ก็จะนั่งมาจะจุดจุดจุดหนึ่ง
จะหลับ
เปิดไม่ได้อ่ะปิดอาจจะเราจะมา เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ จะเป็นพี่
หอม
เราไหนไหนอ่ะ
ถ้าหนูจะแต่งหน้าใช่ไหมหนูต้องใส่ป้องผมเหมือนแม่ก่อนใช่ปะ
เพชรอย่างนี้เหรอ
พลังใจเดิน
ถ้าแต่แม่ขอทาแหลกไหนอ่ะ
อืมเขาทาแบบไหนอ่ะ
ขอทาแหลกไหนครับแม่
เดี๋ยวให้แต่งตัวให้พี่พลอยก่อน
แม่ขอทาแหลกไหนครับแม่หนูใช้ไม่รู้เรื่อง
โอ้ยหนูทำไมไม่รู้เรื่องเลย อืม
ทำไมนี้เอง
แต่งหน้า ตอนนี้เขากำลังเรียนรู้เรื่องการแต่งหน้ากับแม่นะคะ
แต่งหน้ากับพี่นะคะ
อืม
โอเคพี่พลอยทา
อ่ะ
พี่พลอยหันหน้ามา อืมปัดแก้ม
ไม่ต้องจับค่ะเดี๋ยวแม่เอาแปรงปัด โอ้โห
ชื่ นมากขอขอทาได้แต่ไม่ไหม
ได้ค่ะไปเลย
ได้ไหม แต่ทำมือนี่ก่อน
โห เสร็จแล้ว หืมเอาทำนี้ก่อนเอา
อย่าได้เดี๋ยวมันเหยียบมันเปียก
เอาเอาทีละอย่างนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่คือปากแป้งค่ะ
ปัดแป้ง
ใช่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 ท่านถ้าว่าอย่าอย่าเดี๋ยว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 เพชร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 
เออเออ ยังจิ้มตาเนี่ย
อันนี้อันนี้ทาทีจิตของพี่พลอยค่ะนี่เป็นอันนี้อันนี้
อ๋อ อืมอืมอืม
อ่ะอ่ะ
อ่าอ่าอ่าคุยกันให้รู้เรื่องนะตกลงกัน
ก็ตึงนั่งนะ
ตกลงกันนะว่าจะว่าจะให้ยังไงอืม
เออถูกต้องพี่พลอยทำถูก
อืมพี่พลอยทำถูกถูกแก้ม อ่าน้องเพชรทำถูกน้องเพชรทำต่ออืมโอเค โอเค
ค่ะข้างนะ
อืมอืมอืมทีละข้างนะคะ
แต่ละข้างนะ
เอาให้สวยๆนะคะสวยเหมือน
ขาทำให้
สวยเหมือนเหมือน เหมือนพี่โอนะ
เหมือนพี่เอิญนะ
อ่าแล้วก็พี่แมนใช่ไหม แล้วก็พี่พิว
พอพอแล้วพอแล้วค่ะ
พี่ฟิวใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
เต็มหน้าผากดู
พอแล้วพอ
พอแล้วค่ะพี่พลอยพอแล้ว
ไหนพอแล้วก่อนยายายา
พอแล้วลูกกระจกก่อนเอากระจกมาให้ยายดูสิ
มันเยอะ มันเยอะไป
อ่า
สวยป่ะ
แล้ว
อ่ะอย่าไปก็ได้ให้กัน
อ่ะเนี่ยเอากระจก
อืมยังมีอีกรอบสองเหรอ
อ่ะ
ให้ยายลืมตาได้ยัง ให้ยายลืมตาได้ยังคะ
ดับตานะ
หลับอยู่ค่ะ
มุนมณีลนาภาพี่
ได้ทำมึงฟังให้หมดนะ
ให้มันสวยๆนะ
ทำดีๆอะ
สวยๆเหมือน สวยๆเหมือนแม่แอนนะ
จ้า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 ก็ทาค่ะ
ทาปากยังเนี่ย
แต่นี่นี่เชทาบะแต่นี่นี่โอ้ทาบะทาบะเริ่มแบบ ทาทาบะทาบะพี่มันเยอะก็โอ๊ยจะปิด พอแล้วพอแล้วมันไม่พอเลยนี่มันพอแล้วเนี่ยว่าไป ฝั่ง
ไม่ฟัง
พูดไม่ฟัง
ที่บอกมาทาคอนี่แดงมันคอคอแต่
<laughs> ทาคอ
เฮ้ยมันเจอไหมเนี่ย
อือหือ มันสีส้มเต็มเลยเนี่ย
ไอ้กี่โคตรเนี่ยทำอะไรเอาดิทำให้ยายใจหน่อยทำให้ยายใจหน่อยทำแบบให้ยายใจหน่อย
เหรอ ยายแตนสวยยังเนี่ย
แต่ไม่สวยเลยแล้วแต่ก็ทำอีกก่อนจะได้ทำตาม อ่ะฮะฮะ จ้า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 
อู่ช่าง
เร็วเร็วเร็ว
ช่างไม่เบาเลยอ่ะ
ทาตรงไหนดูสิเออถ่ายให้ป้าดูสิ
ช่างสวยเปล่าเนี่ย ช่างคนนี้สวยเปล่าคะ
แบบนี้ค่ะ
ช่างคนนี้ชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
เชีย
อ๋อชื่อพลอย
ตาตาตา
ช่างช่างมาจากไหนคะ
มาจากอุ๊แต่
จากจากกรุงเทพเหรอคะ
แต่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 
แล้วมากี่คนคะ
กี่คนค่ะ
อู้สิบคนเลยเหรอ
โอ้โหเต็มหน้าเลยค่ะ
ให้ยายให้ยายแตนดูได้ยังเนี่ย
มันจะแพ้ไหมเนี่ยแม่
อันนี้อันนี้
ไม่รู้อะ เอากระจกมาดูสิคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระจกดูได้เลย
นี่นี่กระจกอยู่นี่ค่ะ
เอากระจกมาให้ยายดูสิแตนแตนแตน
ตันตัน
แทมแทมแทม
อ้าว
แทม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 ให้ยายลืมตาได้ยังคะ
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้
เอา
นี่ไงนี่ไงมันจะกระจกกระจกกระจก
เอาดูให้ยายดูกระจกใช่ไหมคะ
ใช่
หนึ่งสองสาม
ไม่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 
เฮ้ย ไหน โอ้ไหนดูกัน
มีไม่แต่งหน้าเลยอ่ะ
สวยมาก
เรามามาจะแต่งหน้าตา
อื้อหือ
เดี๋ยวข้อเดี๋ยวข้อตานะ
น่าหลับตาแล้วไอ้หลับตานี่แหละมันไปทั่วเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวไอเจีย โอ้ครับผมครับผม
ในซอยไอเปียไออย่างมันก็ใส่เบิ้ง
ติ๊กตอกค่ะ
แล้วก็ครับผมได้อ่ะขยับตาได้
ขยับค่ะ ดูยังได้ยังคะ สวยยัง
สวยแล้ว
สวยแล้วนะ
มันไม่สวยเลย
เอา
ทาอีกก่อนทาแก๊บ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 
อื้อหือ
เพชรทานี้ด้วยเพชรทา
ช่างเพชรนี่ทำนานเนาะ โอ้โห เบาๆหน่อยนะช่างเดี๋ยวหน้าเละเลย เดี๋ยวหน้าเละนะช่าง ดูได้ยังคะ ให้ลืมตาได้ยังคะ
ลืมตาได้ได้ค่ะ
เอ้า
เพชรเพชร
โอเค นับหนึ่งถึงสามลืมตาแล้วนะ หนึ่ง สอง สามแทนแทนแทน เอ้า อะไรอีกอ่ะ
อันนี้ก็ตาสิ
อืม
ตึงมามา
โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ
แต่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 
สวยจัง
ไม่ทาผมเลยมาดูเลยดิมันต้องทาผมบนสีอะไรค่ะ เดี๋ยวดึงมันนะอ่ะให้มันดึงมันนะยายายาทุกคนเป็นแม่
เอาเป็นแม่เหรอ
อ่ะ มันเป็นนางนาแล้วไปมันเป็นนางนา จ้าป้าป้า ป้าป้าป้า ไม่ไม่ไม่
โอ้โหหน้าผากยายดูไม่ได้เลยสีส้มเต็มเลย
จะมานะคอเต็มเลย
คอก็มีด้วยเหรอ
จะจะมานะจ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 ะ
โอ้แววกระดาษมาเช็ดเลยค่ะกระดาษเปียกมาเช็ดหน้าให้ยายเลยค่ะไม่ไม่สวยเลยช่างน่ะไม่จ่ายตังค์นะ
ไม่แตกต่าง
เอากระดาษเปียกมาเช็ดเลยค่ะไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ค่ะไม่ชอบค่ะ มายายเอาให้ เนี่ยตรงนี้ค่ะ เช็ดออกให้หมดเลยนะ
แต่ไม่ชอบบทเนี่ย
ไม่ชอบเลยค่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ค่ะ
ใครดื้อ
ไม่ชอบเลยทุกอย่างเลยค่ะ
เขาเป็นแบบไหน
เออชอบแบบเออเอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่เหรอ
ช่างต้องเช็ดหน้าให้แม่ก่อนค่ะ ช่างเช็ดหน้าออกให้หมดเลยนะคะ
อืมไม่เป็นแม่เลยอ่ะ
เช็ดหลอกให้หมดเลยค่ะ เช็ดคอด้วยค่ะ อืม
ไม่ออกเลย
เอาทำไมไม่ออก
ต้องไปล้างไปลองค้างคอก่อน
ล้างที่ไหนอะคะ
ไปล้างตรงนู้นถักไปน้ำ
เหรอคะ
ใครไปไปตรงนู้นไปอาบน้ำให้แม่มันมันถักออกไม่เลย
เหรอคะ
โอ้ยมันลูกคนไม่แก่เนี่ย
โอ้โห ทำไมมันไม่ออกเลยล่ะ
ไปไปล้างตรงนู้นตรงนี้
ตรงไหนคะ
ตรงนู้นไหม
ตรงนู้น
ตรงนู้นอาบบ้างไหมไหมโอ้ยอย่าท่านี้แม่
อ๋อ ตอนตอนนั้นแม่อาบอยู่อะค่ะแล้วหนูค่อยหนูค่อยนั่นก็ได้เนาะ
ไม่ล้างมือ
เออมันไม่ออกจริงอะ
โอ้ยไม่ล้างมือลูกจิ๊บดู อีตัว ไม่
ออกป่ะ ออกหรือเปล่า
มันก็บ่แม่นของสิลืมง่าย
อีตัว
อู้ออกนี่ไงนี่ไงออกอยู่นี่ไง
อีตัว
ยายก็
ไม่
ยายทำออกอยู่นี่ไงยายบอกว่าไม่ออกไม่ได้นะ
ๆแม่ใครเอากระเป๋าหมวกอะไรมาเนี่ย
อยู่ไหนอะ
แม่เอาไปเหรอ
คิดก่อนมาตากินได้จริงมามาปิดไปไปพี่ด้วยพี่ด้วย
อ๋อกระเป๋าหมวกมันมันอยู่ในห้องนู้นไงลูกห้องของไง
อ๋อแม่เอากลับเหรอ
ว่าจะเอากลับแต่ว่ายังไม่เอากลับ
แม่ให้แต่แขะหน้านะ แต่ไปละ แต่ไปแล้วแต่ไป เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยสวยมากอ่ะ
พอกันถ้าสิลืม
อุ้ยสวยสวยมาก
เจ้าก็กลับมาใหม่
โอ้ยใจอ่ะ
ดูดูดูให้ยายดูหน่อย
ปานว่าเฮา เป็นของตาย
ตาก็ตายนี่อาย
โอดสิไปก็ทิ้งเอาไว้สมา เศร้าคือสาน้อง
อาจารย์ของพ่อนะ
ของพลอยยายไม่รู้จักหรอ
อาจารย์หนักตานะอยากอยากอยากเขาก็ทาตานะเดี๋ยวนะ ทีเกอร์ จูเชียโก ทีเกอร์ นะ ไม่ออกเลย
ไม่เอาเตียวแล้ว
หนูยอมแล้ว
ยอมแล้วเหรอคะ
ยอมแล้วพี่พอไม่ยอม
ค่ะ พี่พลอยไม่ยอมเหรอพี่พลอยไม่ยอมต้องจัดการพี่พลอยก่อน
ขอโทษค่ะหนูไม่ตั้งใจขอไป
โอ้โห หนูขอผิดหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอผิด
คุณหรอ
อย่าไปทำพี่อย่าไปทำพี่ให้พี่แต่งตัวพี่แต่งตัว
ขอขอทำด้วยได้ไหม
ยายลบแล้วนะเนี่ยเนี่ยยายลบแล้วนะของแม่ เนี่ยเห็นไหมยายลบแล้วลบช่วยกัน ลบช่วยกันเลย โอ้โหไปแต่งโอ้โหแล้วพี่บอยดูพี่โอ้โหไปแต่งให้เพื่อนเบิ้งคักๆเลยบัดเอา เอาบัดเอา
เราไปชูยังไง ขอจะเจียมจริง
เหรอโอ้โหหน้าแดงเต็มเลยอ่ะ
ไม่เต็มเลยผิดจุดด้วยที่
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล
ขอจัดการตกหน่อยขอจะตกหน่อย ขอ้จะจบ
ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะคื
คุยยัง ไม่เอามันหลอกก่อนนะ
น ไหน โอ้โห ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
โอ้ขอโทษครับเดี๋ยวให้มันตั้งใจ
แต่บังเอิญหน้าตา ของเรามัน
นี่
อะไรอ่ะ
ขอ
จังมันงามเนาะ
ขีดน้ำดอก
จังแม่นบุญงาม
ดอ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 
เนาะ <laughs> กระดาษติดจืดใส่หนังเจ้า
ตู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  อืม อืม
สวยชัดชีรสชีปัง สวยไม่รัก
ที่หัวท้ายดู
ผู้ชาย